อ่ะเพราะเราคู่กัน
ครับ
อะไรฮะ
ผม
เป็นเอาซีรีส์เรื่องกับ
ซีรีส์ปีนี้เพราะเราคู่กันเป็นยังไงบ้างปีนี้กลับมาอีกแล้วต้องคู่กันอีกต้องมาเล่นร่วมเรื่องเดียวกันอีก
เออ
คือคือผมกับปื้มเนี่ยเจอกันแทบทุกเรื่องอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราเหมือนฆ่ากันไม่ตายเนาะเรา
เออเออเพราะ Friend Zone ก็เล่นคู่อะ
ตาย
ใช่
เล่นด้วยกัน
ใช่
เป็นแบบว่าอยู่คนละเล่นคู่กันแบบอยู่คนละฝั่งกันแบบไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่ ไม่ถูกกันเราเราต้องเอะอะต่อยกันเอะอะทุบตีกันใช้กำลังหรือว่าว่ากล่าวกันด้วยคำพูด
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
เราก็มักจะเป็นแบบนั้น
อ่า
แต่ว่าเอ้ยแต่เราตัวจริงเรารักกันนะ
รักกันรักกัน
<laughs> ตัวจริงเรารักกันเราสนิทกันเราเป็นพี่น้องที่น่ารัก
รักกันมากใช่ครับ ใช่ครับ
น่ารักกันมาก
อ่าอย่างปีนี้ล่ะอย่างเอ้ยอย่างปีหน้าอย่างปีหน้าปีหน้า
ปีนี้ก็
ปีที่จะถึง
ที่ต้องเล่นด้วยกันอีก
ปีหน้าก็มีก็มีอีกแล้วก็เป็น อารมณ์คล้ายๆแบบนี้เนาะ
อืม
ใช่
ใช่แต่ก็มันก็เป็นการท้าทายเนาะที่ว่าเราจะเล่นยังไงให้มันแตกต่างจากเรื่องที่เราเคยทำมา
อืม
ยากไหมอ่ะการที่จะต้องเล่นให้แตกต่างจากเคยที่ทำมาแล้วแบบแบบเออมันก็เคยชินกันแล้วสนิทกันแล้วอารมณ์รู้ทางกันแล้วอะไรเงี้ย
ผมว่าความยากของผมกับปื้มน่าจะเป็นเรื่องของการหลุดขำมากกว่า
เออ
<laughs> น่าจะเป็นเรื่องของการหลุดขำมากกว่าด้วยพอมันสนิทกันมากแล้วมัน
เออ
ใช่ครับ
มองหน้ากันบางทีผมปากกระตุกเงี้ยปื้มหน้ากระตุกอ่ะเอาละเครื่องติด
เออ
ใช่ครับ
เครื่องติดแล้ว
เออ
เออ
พอเครื่องมันติดแล้วมันก็จะแบบอ่ะยากแล้วทีนี้จะโมโหกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยาก
อืม
ใช่
เออ
ก็ส่วนเรื่องความแตกต่างที่จะเล่นให้แตกต่างกันผมว่าในแต่ละบทในแต่ละตัวละครมันมีความไม่เหมือนกันอยู่แล้วอาจจะมี
อืม
character ไม่ไม่ไม่เหมือนอยู่แล้ว
แค่ความคล้ายใช่
อืม
ใช่
แปลว่าความสนิทกันมันก็
แล้วอย่างเพิ่มรู้ไหมว่าเออถ้าเขาจะหลุดยังไงหรือว่าเขาจะ
อืม
อ๋อไม่ผมไม่รู้ครับถ้าพี่ลีหลุดผมผมก็หัวเราะออกมาเลย
ถามก่อนเลย
อ่าเออ
ใช่
ใช่ครับ
ก็แอบเป็นอุปสรรคนิดนึงกับความสนิทกันของเราอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ผม ผมก็ก็ผมก็กั้นไม่อยู่เหมือนกันคือพี่ลีก็เป็นคนกั้นขำไม่อยู่อะไรเงี้ยแล้วคือของผมอะคือถ้ามีคนหนึ่งขำผมก็จะ
อ่า
บางทีกั้นอยู่แต่แต่มันก็จะเป็นความความกั้นที่
มันจะ
ที่กล้องก็จะเห็นนะว่าคุณ
ดูรู้
กั้นอยู่อะไรเงี้ย
เออเออ
ก็ก็ถ้ามีพี่ลีหลุดผมก็หลุดด้วยอะไรเงี้ย
ใช่มัน
มันว่ามีจังหวะที่ผิดแต่มันมีแบบมองตาแล้วรู้กันเลยว่าเอ้ยกูต้องช่วยแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
มันจะมองตาเราไม่ได้ช่วยกันเลยมันจะมองตาแล้วขำขำกันมากกว่านะ
เออครับ เออ
ใช่ครับ
จริงๆอยากจะเล่นคู่กันสักเรื่องเลยมั้ยเป็นคู่วายคู่เหมือนคนอื่นเขาที่เขาวายกันมา
เออ
อื
ได้ไหม
ม อันนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่มองมากกว่าผมว่า
อยู่ที่
เออ
อยู่ที่เขามองว่าบทมันเข้ากับ character ของเราแล้วก็มันเหมาะสม
ใช่
เอ่อกับ character เราแค่ไหนเนี่ยใช่ครับ
อืมใช่ครับ
อ่ะอย่างปลื้มเขาเคยเล่นมาแล้วอย่างพี่ลีไม่เคยเล่นเลย
ลีไม่เคยเล่นเลยวายอ่ะ
ผมยังยังไม่เคยเลยยังไม่เคยแต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของความเหมาะสมแหละที่ผู้ใหญ่เขาจะมองยังไงหรือว่าเขาอาจจะวางผมไว้ในจุดอื่นที่ไม่ใช่จุดวายมากกว่าหรือยังไงก็แล้วแต่มันมันมีเหตุผลของมันฮะ
เออ แต่เราสองคนจะมีติดกันตรงที่ว่ามองตากันไม่ได้ไง
เออ
เพราะซีรีส์วายมันต้องมองตากันใช่ไหมเออ
มองต้องมันมันมันจะหลุดเขินอ่ะเราสองคนอ่ะ
ผมว่า ผมว่าจริงๆใช่
มันไม่เขินนะมันขำอ่ะมันขำอ่ะ
เออ
มัน comedy เลยเหรอซีรีส์วายจะ
มันจะยากไหม
comedy เลย
คือคือต่อให้เราไม่ได้เล่นซีรีส์วายเราเล่นซีรีส์ธรรมดาที่เราเล่น
อืม
ก็ขำ
กันอย่างเงี้ย เราก็ขำกันในในฉากที่ต้องมองตาอะไรอย่าง
ใช่ครับ
อ่า
เงี้ยฮะ
เออ
แต่แสดงว่าโอกาสที่จะเล่นซีรีส์วายด้วยกันก็ยากพอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะต้องเป็นมาเป็นคู่กันในซีรีส์วาย
มัน
มันขึ้นอยู่กับ
บท
ขึ้นอยู่กับโอกาสด้วยมากกว่า
อ่าอืมอืม
ใช่
ฮะ
แต่ตัวลีเองก็ไม่ปิดโอกาสถ้าจะจะต้องมาเล่นซีรีส์วายเนาะ
ผมไม่เปลี่ยนนะครับผมทำงานศิลปะนี่
เอ้ ย
นี่ขายของเลยทำงานศิลปะอะไรก็ได้ผมว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อ character เรื่องของบทบาทและความเหมาะสมมากกว่า
ครับ ถ้าถ้าเหมาะสมอ่ะก็
อ่า
ใช่
ไม่ติดอยู่แล้ว
แล้วก็โอกาสที่มันประจวบเหมาะด้วย
อ่า
ฮะ
อ่ะกลับมาปีนี้เรื่องที่เพิ่ง on air ไปเมื่อสอง อี พี ที่ผ่านเป็นไงบ้าง feedback ค่อนข้างดีภาพสวย
เอ่อ Baker Boy ใช่ไหมครับ
อ่า
ดูโบบะกันทั้งเรื่องเลย
เอ่อ ก็เหมือนเดิมเราก็ตีกันเหมือนเดิมทุกเรื่อง
อ่า
ใช่
อืม
แต่มันก็มันก็เป็นเรื่องที่มุมมองภาเอ่อของการทำขนม
อ่า
สวยมากภาพสวยมากแล้วการเอ่อ
อืม
detail ในการทำทุกอย่างละเอียดมาก
เราเราต้องไปเวิร์กช็อปเยอะเยอะไหมเนี่ยกว่าจะทำออกถ่ายออกมาได้ขนาดเยอะทำออกมาได้ขนาด
เอ่อ
ของลีของลีไม่ต้องทำนี่
เรื่องนี้ผมสบายมากผมเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ
เออ
ร้านยืนกอดอกดู
แล้ว complain อย่างเดียว
ใช่ฮะ
เออ
อ่าแล้วส่วนของปลื้มเราต้องกินอันนี้คือกินจริงหรือว่าแค่
เออ
stand-in
เอ่อกินจริงครับกินกินจริงแล้วก็ทำจริงแล้วก็ทุกทุกฉากก็ผมผมเข้าก็เข้าไปทำเองอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
เพราะว่าก็ต้องมีการเวิร์กช็อปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อยมวยก็ต้องไปเรียนแล้วก็ทำขนมก็ต้องไปไปเรียนไปฝึกอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เวิร์กช็อปแสดงด้วยเนาะของเราเวิร์กช็อปการแสดงก็คือมันคือเรื่องเนี้ยมันมันต่างจากเรื่องอื่นตรงที่เรื่องอื่นนะผมกับพี่ลีจะเป็นสายดราม่า
ใช่ใช่
อ่า
อืมใช่
อยู่แล้วแต่ซึ่งเรื่องเนี้ยมันมีความมันมีความ surreal นิดนึงมันมีความการ์ตูนมันมีความแบบว่าเป็นใหญ่แบบการ์ตูนอ่ะ
มันใสมากเลยนะมันเล่นใหญ่ไปทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ
มัน
มันมันเลยต้องมีมีมีการปรับจูนว่าวิธีการแสดงมันอาจจะไม่เหมือน
ใช่มันจะ
ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่ที่มันอิงอยู่แบบคือมันมัน real real เลยใช่
มันเรียวไงแต่เรื่องนี้มันจะมีความเอ่อถ้าจะพูดว่า over acting มันก็มันไม่ถึงขั้น over acting ฮะมันคือการ acting ที่มันจริงแต่ว่ามันใหญ่
มันเคยเป็นของญี่ปุ่นมาก่อนใช่ไหม
ใช่
กว่าเดิมคือ
เล่นใหญ่ใช่ครับ
เหมือนระเบิดอารมณ์ออกมามากกว่าเดิม
ใช้แรงเยอะใช้แรงเยอะ
ใช้แรงเยอะมาก
แล้วของปลื้มอะไรยากระหว่างทำขนมกับต่อยมวย
เอ่อทำขนมครับเพราะว่าอย่างต่อยมวยผมยังเป็นนักกีฬาเล่นกีฬามาก่อนอยู่แล้วใช่
อืม
แล้วก็เอ่อไปเรียนแป๊บเดียวแบบสามครั้งก็ก็เป็นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทำขนมคือผมไม่เคยทำเลยไม่เคยเข้าครัวเลย
อืม
ไม่เคยหยิบจับแม้กระทั่งแบบอุปกรณ์หรือหรืออาหารอะไรเงี้ยคือสำหรับผมอะไข่เจียวก็ยากแล้วอะไรเงี้ย
อ้าว
จริงๆจริงๆคือสำหรับผมคือ ยากแล้วอ่ะแค่แค่ไข่เจียวอะไรเงี้ยแล้วพอขนมมันมีความละเอียดมากกว่าอาหารเยอะมากมันมีความต้องตวงต้องปาดอะไรบางทีส่วนผสมคลาดเคลื่อนรสชาติ
อืม
texture ก็จะเปลี่ยนไปอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันมันมีความละเอียดกว่าซึ่งก็เวิร์กช็อปแรกๆก็คือทำไม่ได้เลยคือทำทำหยิบหยิบจับอุปกรณ์มันก็ดูก็คือคนไม่เคยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วเราก็เลยต้องพอเวิร์กช็อปเสร็จก็เลยต้องไปกลับบ้านแล้วไปซื้ออุปกรณ์มาซื้อใช่ใช่
จริงเหรอ
ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอปื้ม
ครับใช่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 เพราะผมรู้สึกว่าผมกลัวผมรู้สึกว่าผมกลัวความ ไม่เป็นของตัวเอง มันจะออกมาในซีรีส์เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมเล่นซีรีส์ทำขนม ผมต้องทำขนมให้เป็น
อืม
แล้วณวันนี้ทำอะไรเป็น
ใช่ ทำทำได้เลยครับทำทำทำบราวนี่ได้อะไรเงี้ย
ทำได้เลย
อู้
ใช่ใช่ทำได้เลย แต่แต่หมายถึงว่ามันบราวนี่มันเป็นขนมที่ก็ไม่ได้ยากแหละ แล้วเราฝึกฝึกจนจนเรารู้ส่วนผสมจนเรารู้วิธีจับจนเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอเราชำนาญปุ๊บอยู่ในซีนมันก็ไม่ยากอะไรเงี้ยใช่
คือเราไม่ได้เรียนแค่เพื่อเข้าฉากเฉยๆแต่ว่าทำเป็นจริงๆอ่า
คือจริงๆอ่ะเราเรียนเพื่อเข้าฉากแหละ
แต่ว่าคุณมาได้
แต่แต่
อยากจะให้
ก็คือก็คือถ้าฉากจะสมจริงก็แปลว่าเราก็ต้องทำเป็นจริงๆ
ต่อต้อง ต้องธรรมชาติ
ใช่
จริงๆคุยกับพี่สิงห์ไหมพี่สิงห์เขาทำเหมือนเราไหมสิงห์เขาทำเหมือนเราปะ
ใช่ พี่สิงห์อ่ะเขาเป็นคนไม่ทำอาหารเหมือนกัน แต่พี่สิงห์ยังยังมีเอ่อ experience ในด้านของการมีพี่ที่
ดี ดีไซน์ท่า
ใช่เขาพี่เขาทำอาหารทำอะไรพี่สิงห์อาจจะได้เคยแบบรู้เคยเห็นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยยังมีความแบบว่าสภาพแวดล้อมที่คุ้นชินได้ง่ายกว่ากว่าปลื้มอะไรเงี้ยของปลื้มเป็นสายแบบกีฬาจ๋าเลยเราเราอยู่แต่ในยิมอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
อืม
อะไรของพี่ดีเคิร์มกับสายตาสิงห์ไหมในเรื่องเขาเขามองกับเราทั้งเรื่องเลยนะ
ไม่รู้สึกเลยนะ <laughs> ไม่รู้สึกเลยนะด้วยความรู้จักกันมานานแล้วว่า
หมดกันเลยอ่ะ
อืม
มันก็สนิทกันแล้วมันก็รู้ว่าเล่น
และ
เล่นอะไรเงี้ยเวลาที่แบบไม่ได้อยู่ในซีนอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรกันแบบในซีนเนี่ยมันเป็นแค่บทของตัวละครที่ได้รับเฉยๆฮะ
เราคิดว่าบทสิงห์มันขี้อ่อยมะ
เออ มันเกินคำว่าอ่อยไปนะผมว่า
เออเออ
<laughs> มันค่อนข้างดูดูหิวดูมุมมามดู ดูค่อนข้างตะกะนิดนึง
ดูเหมือนจะเขมือบเหรอ
เพราะมันจะเขมือบทุกคนเลยในร้านใช่
อืม
เขมือบเฟยด้วยเหรอ
ต้องรอดูฮะต้องรอดูฮะ
ใช่ครับ รอรอดูรอดู
เออเป็นไงบ้างพอ
ใช่ครับ
feedback มันออกมาสองตอนทุกคนชมว่ามันดูแบบว่าเสมือนจริงเหมือนแบบยิ่งกว่าต้นฉบับอะ
เราก็ไม่ได้อยากจะเทียบกับ ที่เขาเคยมีมาเนาะแต่ว่าเราทุกคนก็ทำงานกันเต็มที่อะครับแล้วเราทำงานเราก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูแล้วเราก็คาดหวังว่าผลงานมันจะออกมาดีดีมากๆจนทุกคนน่ะรู้สึกอยาก อยากติดตามไปเรื่อยๆอะอย่างนั้นนะครับ
อืมอ่ะย้ำอีกที on air วันไหนบ้างครับ on air วันไหนบ้าง
on air วันพุธพฤหัสใช่ไหม
ครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็
ครับผม
สี่ทุ่มครึ่งย้อนหลัง ถ้าใครดูสดไม่ทันก็ดูย้อนหลัง สี่ทุ่มครึ่งทาง เอ ไอ เอส Play ครับผม
ครับ